ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามนั่นเองนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้อยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นแปลงของคุณพี่หนูผันนะฮะ
ค่ะ
คุณพี่หนูผันปลูกมานานหรือยังครับ
ปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนกุมภาค่ะ
กุมภาหกสองกุมภาหกสามกุมภาหกสี่เพราะฉะนั้นตอนนี้เดือนมกรานะมกราก็อยู่ที่หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับเกือบเกือบสองปีเกือบสองปีเต็มอ่ะอีกหนึ่งเดือนถึงจะครบสองปีนะครับแต่คุณดูครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะฮะเกือบสามนิ้วละสองนิ้วครึ่งเกือบสามนิ้วเพราะฉะนั้นตัวนี้โตเร็วกว่ามาตรฐานโตเร็วกว่ามาตรฐานเพราะปกติไม้ฮวงหัวลี่นะครับจะมีอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่หนึ่งปีต่อหนึ่งนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้ว สองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วจนถึงสิบปีนะครับสิบปีนี่คือขุดขายได้เลยเส้นผ่าศูนย์กลางข้างนอกสิบนิ้วนะฮะสิบนิ้วแต่ถ้าอย่างแปดนิ้วเราก็พอพอขายได้นะครับอยู่ที่แก่นไม้มันจะเยอะขนาดไหนตัวนี้ยิ่งแก่นเยอะยิ่งแพงนะครับตัวนี้ราคาแก่นไม้เนี่ย ในตลาดจีนนะครับอยู่ที่คิวบิกเมตรนะครับลูกบาศก์เมตรละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาท สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทฟังไม่ผิดนะฮะตัวนี้แพงมากถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วนะครับแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะฮะพยุงไทยคนไทยเข้าใจว่าไม้พยุงไทยเนี่ยแพงที่สุดละแพงที่สุดในประเทศไทยถูกต้องนะครับแพงที่สุดในประเทศไทยสำหรับพยุงไทยแต่ถ้าเป็นในประเทศจีน พยุงที่แพงที่สุดคือพยุงจีนครับหรือฮวงหัวลี่นี่เองตัวนี้พยุงจีนหรือพยุงไหหลำเขาก็เรียกฮวงหัวลี่เหมือนกันนะฮะอยู่ที่ต้นไหนจะลายไม้สวยนะครับลายไม้สวยสีเข้มมันก็จะแพงยิ่งแพงขึ้นอ่าตัวนี้นะครับสังเกตดูความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณอ่า สี่ถึงห้า เมตรนะฮะ สี่ถึงห้า เมตรอันนี้คือขนาดถือว่าโตแล้วนะครับถือว่าโตเต็มที่พอที่จะปล่อยได้ละปล่อยได้แล้วถ้าสมมติเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจจะปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวเนี้ย ปลูกมานะครับถึงอายุสองปีปุ๊บคุณปล่อยได้เลยแบบที่เห็นนะฮะปล่อยได้เลยหมายถึงว่าคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ตรงนี้ พี่หนูผันครับมีเทคนิคอะไรครับเวลาวิธีการปลูกตอนตอนที่ปลูกมีเทคนิคทำยังไงบ้างให้มันโตเร็วแบบเนี้ย
คือ คือเมื่อก่อนเป็นสวนกล้วยนะคะ เป็นสวนกล้วยแล้วดินมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสวนกล้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่ากล้วยก็รู้เนาะมันปรับสภาพแล้วมันมีไส้เดือน หนูก็เอามาขุดปลูกเลยค่ะ ไม่ได้รองก้นอะไรเลย ไม่ได้มีปุ๋ยอะไรรองเลย
อ๋อแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
ขุดปลูกไปเลย
ขุดปลูกไปเลยค่ะ
ครับแล้วระยะปลูกที่เราปลูกนี่ปลูกยังไงฮะเท่าไหร่
ปลูกก็ประมาณเนี่ยสองเมตรห้าสิบ
อันนี้คือไม่ไม่ได้ตั้งแถวเลย
ค่ะคือไม่ได้ตั้งแถวเนอะขุดปลูกไปเลย
อันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะฮะธรรมชาติก็คือเกษตรผสมผสานธรรมชาติไปเลยถามว่าได้ไหมได้นะครับผมไปดูงานที่ประเทศจีนนะครับแปลงปลูกจริงที่ประเทศจีนและประเทศเวียดนามหลายๆสวนก็ปลูกแบบนี้นะฮะอาจจะประมาณเกือบครึ่งนึงด้วยซ้ำนะครับสำหรับสวนที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่นี่
ค่ะ ประมาณไร่กว่าค่ะไร่ไร่กว่า
ประมาณไร่กว่านะฮะสำหรับที่ประเทศจีนประเทศเวียดนามนะครับหลายๆสวนที่เขาจะปลูกแบบนี้คือเขาไม่ต้องตั้งแถวเลยนะฮะไม่ต้องตั้งแถวไม่ต้องพิถีพิถันเยอะแยะมากมายระยะห่างพอสมควรก็คือปลูกได้เลยแล้วเราจะตามมาดูอีกทีนะครับว่าหลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยห้าปีผ่านไปแปดปีผ่านไปสิบปีจนกว่าจะตัดได้เนี่ยมันจะได้ผลยังไงนะฮะสำหรับที่ประเทศจีนเวียดนามก็คือถ้าต้นไหนโตเขาก็จะขุดขายต้นนั้นนะครับเรียบร้อยก็เอาต้นเล็กก้าใหม่มาปลูกลงไปแทนนะฮะส่วนต้นต้นไหนที่มันยังเล็กอยู่สมมติขนาดประมาณนี้นะครับขนาดประมาณนี้ถ้ามันยังเล็กอยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะทิ้งไว้ก่อนนะฮะจนกว่าที่มันได้ได้ขนาดให้มี เจาะเข้าไปข้างในแล้วก็ให้แก่นมันโตสักประมาณห้านิ้วนะครับห้านิ้วถึงหกนิ้วถ้าแก่นข้างในห้าถึงหกนิ้วแสดงว่าขายได้ละ ตัวนี้ถือว่า เป็นต้นแรกๆในจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็นเจ้าแรกๆนะครับในจังหวัดศรีสะเกษอันนี้พี่พี่อุดมนะฮะอีกอีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเช่นกันพี่อุดมครับ
ครับ
สวนนี้สวยไหมครับเทียบกับของพี่
สวยครับ
สวยนะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะอะไรครับพี่พี่ลองคิดดูประมาณ
เป็นเพราะการคาดคะเนในการดำเนินการ ตอนต้นครับ
ครับ
คือผมไปเน้นเรื่องความสูงมากกว่านะครับ ส่วนเจ้านี้เขาไม่เน้นความสูง เขาเน้นต้นอวบ มันมันไม่ต้องตัดกิ่งออกเยอะ แล้วก็ทำให้ต้นมันขยายใหญ่ใหญ่กว่าของผม
ครับ
ส่วนของผมได้ความสูงครับ มันเป็นความผิดพลาดของผมนิดนึงครับ แต่ตอนนี้ผมปรับใช้แล้ว
ครับคืออย่างนี้ครับเมื่อกี้เราตามไปดูที่สวนของพี่อุดมนะฮะตามไปดูมาแล้วสวนนั้นต้นเนี่ยจะสูงสักประมาณสี่เมตรห้าเมตรแต่ว่ามันจะชะลูดไปเลยนะฮะชะลูดไปเลยคือไม่ได้ตัดปลายไว้ตอนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคตัวนี้สำคัญนะฮะอันนี้แลกเปลี่ยนแชร์แชร์ประสบการณ์กันพี่หนูผันเนี่ยใช้ลักษณะว่าอ่าผูกแล้วก็ดามไม้นะครับดามไม้เช่นกันแต่ว่าขึ้นไปสูงสักประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนี่ให้ตัดปลายเลยนะครับตัดปลายเลยเพื่อที่จะให้มันแตกด้านปลายนี่มันจะได้ไม่ต้องสูงชะลูดเกินไป มันจะแตกกิ่งด้านปลายปุ๊บเรียบร้อยตรงลำต้นนะฮะมันก็จะขยายลำต้นให้ให้ใหญ่ออกมาในเมื่อมันเจริญเติบโตในทางสูงไม่ได้นะฮะมันก็จะเจริญเติบโตในด้านด้านข้างนะฮะด้านข้างทำให้ต้นเนี่ยขยายออกด้านข้างแล้วมันโตได้ขนาดนี้อีกเหตุผลหนึ่งนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมดูเท่าที่ผมดูนะฮะจากประสบการณ์ที่ดูมาเนี่ย ดินของพี่เนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดเลย
ค่ะ
ชุ่มชื้น
ค่ะ
เนื่องจาก
มันเป็นป่ากล้วยเก่าค่ะ
หนึ่งป่ากล้วยเก่าสองใช้
เป็นฟางคลุมห่มให้มันความชุ่มชื้นค่ะแล้วก็
ใช้ฟาง ฟาง
โรยปุ๋ยคอกด้วยก่อนห่มฟางค่ะ
ครับ ก่อนที่จะห่มฟางอันนี้เป็นเทคนิคนะครับสำคัญเลยว่า ทำไมนะครับพี่หนูผันปลูกแล้วมันโตได้ขนาดนี้สำหรับผมผมมองว่าตัวนี้โตเร็วกว่ามาตรฐานนะฮะโตเร็วกว่ามาตรฐานมันต้องควรจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้ว ยังไม่ถึงสองนิ้วด้วยซ้ำยังไม่ถึงยังไม่ครบสองปีนะแต่ตัวนี้มันสองนิ้วครึ่งเกือบสามแล้วนะครับเกือบสามนิ้วแล้ว
สาม สามกว่าแล้ว
ข้างล่างเนี่ยอาจจะถึงสามนะครับแต่ข้างบนเนี่ยน่าจะสักประมาณสองนิ้วครึ่งเพราะอย่างนี้ครับพี่หนูผันมีเทคนิคก็คือว่าข้างล่างจะใช้ปุ๋ยคอกนะฮะส่วนข้างบนจะคุมฟางอ่าเรามาดูกันนะครับว่าได้ผลไหมนะฮะ สังเกตดูนะครับสังเกตดูเนี่ยโอ้โหดินชื้นเลยนะฮะ ดินชื้น อันนี้ดินมีความชุ่มชื้นมากเลยครับสังเกตดูนี่อันนี้เห็นเต็มๆเลยนะฮะดินของพี่เนี่ยอันนี้คือช่วง อ่าโอ้โหนี่ช่วงแล้งนะครับตอนนี้เดือนมกราคมมกราคมที่ขุขันธ์ศรีสะเกษ มองดูข้างๆครับด้านข้างทุกที่เนี่ยมันมันจะแห้งแล้งนะครับแต่ตรงนี้ยังชุ่มชื้นตรงนี้พี่รดน้ำไหมครับ
รดค่ะ
รดแล้วพอรดน้ำเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะชุ่มแบบนี้เลยเพราะว่าฟางมันจะช่วยเก็บความชื้นไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้นานด้วย
มีทั้งปุ๋ยคอกนะครับมีทั้งฟางมีทั้งฟางช่วยเก็บความชื้น ดูแล้วนะครับต้นอุดมสมบูรณ์มากสมบูรณ์จริงๆสวนนี้เรา เราอยากให้พี่พาเดินชมนิดนึงนะ
ค่ะ
ตรงนี้พี่ปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกมะพร้าวด้วยแล้วก็ปลูกมะละกอค่ะ
มะพร้าวแล้วก็มีมะละกอ
ค่ะ
ทราบว่าพี่ปลูก ปลูก โกโก้ใช่ไหมฮะอีกสวนหนึ่ง
ค่ะอีกสวนหนึ่งปลูกโกโก้
ปลูกโกโก้นี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกมา
โกโก้ก็ได้จะหนึ่งปีค่ะ เดือนมกรานี่แหละเดือนหนึ่งปี
อ๋อถามว่า โกโก้กับฮวงหัวลี่เนี่ยตัวไหนดูแลยากกว่ากัน
โกโก้ค่ะ โกโก้ต้องมีต้องยากดูแลเรื่องใบอะค่ะ
ยากกว่า ครับ
พอแตกใบใหม่มามีแมลงกินเลย
แมลงกินเลยแล้วก็ดูสังเกตดูเมื่อกี้ค่อนข้างจะเหลืองๆนิดนึงทั้งๆที่เราให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำให้ได้นอนแล้วก็คุมฟางเหมือนกันแต่ดูแลยากกว่ากันเยอะ
ค่ะ ยากมาก
ถามว่าถามพี่อะจากประสบการณ์จริงคนที่เคยปลูกมาเนี่ยตัวนี้ปลูกง่ายไหมฮวงหัวลี่
ง่ายค่ะก็ง่ายค่ะ
เนี่ยน่าชื่นใจนะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับและแพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะครับติดหนึ่งในสามนะฮะคือตัวนี้นี่เองแล้วมันปลูกในเมืองไทยได้สวยงามขนาดนี้อันนี้เป็นน่าชื่นใจนะครับว่าเกษตรกรไทยเรามีทางเลือกใหม่ทางเลือกใหม่ที่จะปลูกไม้ราคาแพงแบบนี้เดี๋ยวผมพามาดูครับไม่ได้โตต้นเดียวนะฮะ ของพี่หนูผันปลูกเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องดามไม้ละ
ค่ะ ไม่ต้องดามไม้
อันนี้แค่ประมาณปีครึ่งเราสามารถที่จะถอดไม้ดามออกได้นะฮะถ้าตอนเล็กๆเราก็จะต้องดามไม้นิดนึงแต่ถ้าโตขึ้นมานิดนึงก็ไม่ต้องดามไม้เลยแบบนี้ ตัวนี้ นี่ก็ถือว่าโตนะฮะ ต้นนี้ต้นนี้ก็ถือว่าโตนะครับถือว่าโตใช้ได้ อันนี้ก็สองนิ้วนะครับสองนิ้วได้อาอายุเท่ากันใช่ไหมฮะที่ปลูกมาปลูกพร้อมกันเลย
ค่ะเท่าเท่ากันค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับสวนนี้คือมีฟางเวลาเดินไปที่ไหนนะครับเดินไปรอบๆแถวนี้จะมีฟางคุมอยู่ ช่วยรักษาความชื้น ความอุดมสมบูรณ์ดูใบนะครับขนาดฤดูแล้งเนี่ยใบมันยังแบบนี้ ใบยังเขียวเหมือนเดิมเลยนะฮะ มีการทิ้งใบน้อยมากนะครับ รอบๆเนี่ยปลูกกล้วยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ กล้วยมันมีอยู่เก่าแล้วไงก็
กล้วยมีเก่านะฮะอันนี้ก็อีกตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
รอบๆสวนเนี่ยควรจะปลูก ปลูกกล้วยแบบนี้นะฮะ นอกจากว่าเราจะได้ผลผลิตจากกล้วยมาเรียบร้อยปุ๊บกล้วยนี่ยังช่วยรักษาความชื้นให้พื้นที่นะครับพื้นที่รอบๆเขตสวนของเราเนี่ยมันชื้นเห็นไหมฮะกล้วย ก็จะมี มีรากมีลำต้นที่อวบน้ำนะฮะอวบน้ำแล้วมัน สามารถที่จะเก็บความชื้นไว้ในดินได้ครับแล้วก็ ป้องกันลมนะครับลมมรสุมที่จะพัดทำให้ต้นต้นฮวงหัวลี่เราอาจจะหักได้นะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือมีรายได้เสริมจาก จากผลผลิตของกล้วยนะฮะอันนี้คือคือกล้วย นี่เป็นกล้วยพันธุ์ไหนครับ
เป็นกล้วยหอมค่ะ
กล้วยหอมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ที่จริงก็ขายได้นะ
ค่ะ
หวีหวีละยี่สิบบาทสิบยี่สิบบาทนี่สบายมากเลยครับแล้วมันก็มีหลายหวีนะฮะ ก็ทำเงินได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ฮะก็จะมี มะละกอนะครับเป็น เป็นรายได้เสริมระยะสั้นนะมะละกอนะ มะม่วงนะครับปลูกไว้กิน
ค่ะ
ก็โดยรวมแล้วนะครับที่ผมดูโดยโดยรวมเนี่ย เราสามารถที่จะปลูกพืชอย่างอื่นเสริมเข้าไปได้นะครับข้างในเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขยันนะฮะขยันก็จะพืชผักสวนครัวปลูกได้พื้นที่ตรงกลางที่ว่างอาจจะทำเป็นบ่อเลี้ยงกบบ่อเลี้ยงปลา
ค่ะ
ทำเป็น โรงเรือนเพาะเห็ดอะไรก็ได้นะครับคือยังสามารถใช้พื้นที่ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับจากที่เราจะรอ ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย จนกว่าจะถึงสิบปีนี่มันก็นานนะฮะมันก็นานเราจะต้องมีอาชีพจากอย่างอื่นมีรายได้จากผลผลิตทางอื่นด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ พี่หนูผันนะครับที่กรุณาให้เรามา ถ่ายทำนะครับแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทางบ้านใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับให้มั่นใจปลูกเริ่มปลูกลงมือปลูกได้แล้วนะครับสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับคุณดูก็รู้นะว่าพยุงไทยมันแพงขนาดไหนนะครับสังเกตดูก็ในข่าวนะฮะมีข่าวเยอะแยะมากมายข่าวที่ลักลอบตัดไม้พยุงกันส่งไปยังประเทศลาวส่งข้ามน้ำโขงนะฮะแล้วก็ข้ามไปยังเวียดนามข้ามไปยังจีนสุดท้ายก็ไปส่งที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นพยุงไทยแพงแค่ไหนนะครับพยุงไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นพยุงจีนแพงกว่าสิบห้าเท่านะฮะสิบห้าเท่าคือแพงมากพี่มหาแพงเลยเรามีทางเลือกนะครับเราจะปลูกอะไรก็ปลูกได้เราทำพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างให้ทำไปนะครับแต่ว่าให้ปลูกตัวนี้ควรจะต้องปลูกตัวนี้เสริมบริษัทหงมู่นะครับเราดูแลเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเราจะตามไปดูเกษตรกรที่ปลูกทุกที่ในประเทศไทยทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับให้ปลูกประสบความสำเร็จและเรียบร้อยก็คือขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับบัญชีสองที่ติดบัญชีสองไซเตสเนี่ยระหว่างประเทศนะครับมาติดบัญชีสองขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแล้วส่งออกให้ได้จริงนะครับส่งออกไปขายยังประเทศจีนนำเงินจากประเทศจีนนะครับจากตลาดจีนส่งกลับมาให้ยังเกษตรกรอย่างพี่หนูผันแล้วก็พี่อุดมนะฮะพี่หนูผันรบกวนฝาก ฝากข้อคิดนะครับฝากข้อคิดอะไรหลายๆอย่างให้กับเกษตรกรที่สนใจครับ
ค่ะ ก็อยากให้พี่น้องนะคะ ปลูกไว้เถอะค่ะ ถึงจะปลูกไม่มากนะคะ คนละห้าต้นสิบต้นก็ดีกว่าที่เราไม่ได้ปลูกนะคะ อย่างอื่นเราก็ทำไปทำนาก็ทำทำสวนก็ทำนะคะ เราก็ทำได้หมด เราไม่จำเป็นต้องไปล้มพืชที่เราเคยทำมาก่อน ก็ปลูกค่ะ ปลูกคนละห้าต้นสิบต้นนะคะ วันไหนที่เขาได้ขายได้เราจะได้ไม่ได้ไปตกเฟรมเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียแบบเนี่ยทำไมเราไม่ปลูกกับเขาพอเห็นเขาได้ตังค์แล้วเราไม่ได้มีต้นไม้ เราก็จะเสียใจนะคะ ปลูกนะคะ ต้นไม้พยุงไหหลำโตเร็วค่ะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยอะ
ครับแล้วก็พี่พี่อุดมครับอ่าผมจะให้ฝากอะไรให้กับเกษตรกรทั่วไปทางบ้านนะครับที่ที่ติดตามรับชมมาไปดูเมื่อกี้ไปดูสวนของพี่มาละไปดูสวนของพี่หนูผันมาละตัวนี้มันปลูกง่ายจริงมันปลูกง่ายจริงมันแพงจริงมันน่าปลูกยังไงเชิญชวนเกษตรกรทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ
ครับ หลายคนหลายท่านนะครับที่คิดว่าการปลูกพยุงมันเป็นการใช้ระยะเวลาที่ยาวครับแล้วก็บางคนไม่กล้าปลูกคิดว่าสามสิบปีก็คงไม่ได้ใช้ คงไม่ได้ขายคงไม่ได้อะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยโตเร็วมากครับอย่างคุณโต้งพูดเมื่อกี้ขอให้ได้ปีละนิ้วก็ยังถือว่าเยี่ยมแล้วอันนี้ปีละออกไปนิ้วกว่าสองนิ้วเนี่ยถือว่าโตเร็วมากฉะนั้นคงไม่ต้องรอนานถึงอย่างที่หลายๆคนคิดกันเป็นยี่สิบปีสามสิบปีแล้วครับสิบปีก็ขายได้อย่างที่เคยเห็นพอมีคลิปให้เราดูแล้วมีตัวอย่างให้เราเห็นจะชัดเจนมากฉะนั้นวันนี้เราเลยมั่นใจในสิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนได้ปลูกครับรอบบ้านรอบนารอบสวนมีที่ปลูกอีกเยอะแต่หลายคนก็ไม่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 ปลูกเพราะว่าคิดว่ามันมันจะยาวเกินไปจริงๆไม่ยาวครับสิบปีแป๊บเดียวเองครับเดินไปเดินมาหัวงอกเดินไปเดินมาคนโตแล้วลูกสาวโตแล้วแวบเดียวก็สิบปีได้ขายแล้วนะครับก็อย่ารอช้าครับบางทีสิ่งที่เรารอบางทีมันก็พลาดโอกาสอันดีงามไปครับ
ครับผมท่านใดที่สนใจนะครับที่อยากจะมาดูงานหรืออยากจะโทรมาปรึกษาพี่เฉยๆว่าวิธีการปลูกทำยังไงให้มันโตเร็วพี่หนูผันโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ยินดี
ยินดีมากค่ะ
ยินดีให้ความรู้นะฮะ
ค่ะ
ยินดีให้คนมาชมสวนได้
ค่ะ ยินดีค่ะ
โอเคครับขอเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ค่ะ ศูนย์แปดสามเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ห้าหกเก้า ค่ะ
อันนี้คือเบอร์โทรนะครับโทรมาได้เลยจากคนที่มีประสบการณ์จริงคนที่ปลูกจริงนะครับไม่ใช่คนที่ดูแต่คลิปดูแต่คลิปวิดีโอดูแต่นู่นนี่นั่นแล้วไปฟังว่า มันจะเป็นไม้ฮวงหัวลี่มันจะเป็นไม้ลวงโลกมันจะเป็นนู่นนี่นั่นอันนั้นไม่ใช่ตัวจริงนะครับคนที่เป็นตัวจริงคือคนที่ปลูกจริงลงมือปลูกจริงอย่างนี้แล้วสำหรับผมนะครับเป็นคนที่ไปดูตลาดมาจริงๆเราไปศึกษาเรื่องตลาดมาจริงๆเราไปดูเฟอร์นิเจอร์มาจริงๆเราซื้อไม้มาจริงๆซื้อไม้มาเองกับมือเอามาให้คนไทยได้ดูนะครับแล้วผมศึกษาเรื่องตลาดจริงๆโทรมาติดต่อมาสอบถามได้เหมือนกันเช่นกันนะฮะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่พี่หนูผันนะครับแล้วก็พี่อุดมนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวรายการเราจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งในฤดูฝนจะสวยกว่านี้นะครับฤดูฝนใบน่าจะเขียวครึ้ม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยมากกว่านี้สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณผู้ติดตามรายการนะครับผู้รับชมทุกท่านนะฮะที่กรุณาติดตามรับชมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ